สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ EP ที่162นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละ300 บาทนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาเลยนะครับ300 บาททุกรายการนะครับ สนใจนะครับ0849037676นะครับ โทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับขอรู้เพิ่มเติมนะครับ รายการละ300 บาทนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ <coughs> คนค้นพระนะครับ EP ที่162นะครับ รายการแรกครับเป็นพระกิ่งนะครับ เป็นพระกิ่งเก่าเลยนะครับ เนื้อนวะนะครับ กิ่งเก่าเนื้อนวะนะครับเป็นพิมพ์แต่งทั้งองค์เลยนะครับนี่ครับ แต่งทั้งองค์เลยครับนี่ครับ เนื้อนวะพิมพ์แต่งครับแต่งมือครับ300 บาทนะครับ เป็นพิมพ์นวะ เป็นเนื้อนวะนะครับพิมพ์แต่งครับ แต่งสวยเลยนะครับ300 บาทครับ แบ่งไปถูกๆเลยนะครับเนี่ยครับ องค์ที่สองนะครับเป็น หลวงพ่อโอภาสีนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสีนะครับ2496นะครับเนี่ยครับ สภาพเปื้อนๆนะครับสภาพสวยอยู่นะครับแต่ เปื้อนนะครับ ยังสวยนะครับเนี่ยครับพศลึกนะครับ พ่อโอภาสีนะครับ300นะครับ หมายเลข3นะครับเป็นพระกิ่งนะครับ พระกิ่งเปียกทองครับ เป็นโค้ดของหลวงปู่ทิมนะครับ มีโค้ดหยดน้ำแล้วก็เป็น โค้ดศาลานะครับ300 บาทนะครับ หมายเลข4นะครับเป็นพระของพระผง นะครับเป็นพระผงปี06วัดมหาธาตุนะครับกรุงเทพนะครับ พิธีใหญ่นะครับ มีผงสมเด็จบางขุนพรหม ผงหลวงพ่อวัดปากน้ำนะครับ อาจารย์ทิมหลวงปู่โต๊ะ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำปลุกเสกครับแล้วก็สายกรรมฐานนะครับดูจากประวัติมานะครับนะครับ มี2องค์นะครับหมายเลข5ก็เหมือนกันนะครับ หมายเลข5นี่น่าจะเป็นคนละพิมพ์นะครับ เลี่ยมเก่าครับเป็นพระผงเลี่ยมเก่านะครับ2511นะครับน่าจะเป็นคนละพิมพ์นะครับ คนละวัดนะครับหมายเลข6นะครับเป็น เหรียญหล่อนะครับ วัดบางพลีใหญ่ไหนครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่นะครับเหรียญหล่อครับเนี่ยครับ เหรียญหล่อครับมี เก็บตะไบครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ไหนนะครับ หมายเลข7ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อหลุ่นนะครับ ห่วงเชื่อมนะครับไกลทองครับ เหรียญหลวงพ่อหลุ่น9ยอดนะครับเนี่ยครับ คมๆนะครับมีเส้นแตก ตามยันนะครับคมๆนะครับ เป็นห่วงเชื่อมนะครับ คมชัดเลยครับมีเส้นครับเส้นแตกเส้นวิ่งนะครับเนี่ยครับ หมายเลข8นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ดูปลุกเสกปี20ครับ เป็นเหรียญบัวข้างนะครับ เหรียญบัวข้างหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูนะครับเนี่ยครับ หมายเลข9เป็นเหรียญบาท หลวงปู่ทิมนะครับ เป็นเหรียญ1บาทหลวงปู่ทิมนะครับต่อโคสลานะครับ ปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ หมายเลข10เป็นนางพญานะครับนางพญาเก่านะครับ เป็นนางพญานะครับ หมายเลข11นะครับเป็นพระปิดตาหลวงพ่อเอียนะครับ เนี่ยเป็นยันนะครับด้านหลังเป็นยันนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับพระปิดตาหลวงพ่อเอียนะครับ เนื้อหานึกนุ่มเลยนะครับ หมายเลข12ครับเป็นพระปิดตาทรายวัดสะพานสูงครับ องค์นี้ไม่ได้ลงรักนะครับนะครับ เป็นเนื้อผงไม่ได้ลงรักนะครับ หมายเลข13ครับเป็น เหรียญสายกรรมฐานนะครับนี่ครับ เป็น5เกจินะครับ สายกรรมฐานนะครับ จังหวัดอุบลนะครับปี15นะครับ นี่ครับ สภาพใช้มานะครับ หมายเลข14นะครับเป็นพระปิดตานะครับ ปิดตาคุกลักหลังแบบนะครับ 15นะครับเป็นเหรียญเก่านะครับเหรียญสิริจันโทครับ นี่ครับด้านหลังเป็น ออกวัดเจดีย์สถานเชียงใหม่2482ครับเป็นเหรียญเก่านะครับ สิริจันโทครับ หมายเลข16นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัด ดอนยายหอมครับออกราชบุรีนะครับนะครับสภาพสวยนะครับ เป็นเหรียญเก่าสภาพสวยเลยนะครับนะครับ หน้าตาคมชัดเลยนะครับ แกะคมลึกเลยครับจีวรนะครับ ตานะครับเป็น เบ้าเป็นลึกๆเลยนะครับเนี่ย ออกราชบุรีนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับพอสอเลยนะครับสภาพสวยนะครับเก็บสวยเลยนะครับ หมายเลข17นะครับเป็นหลวงพ่อแดงนะครับ หลวงพ่อแดงทางหลวงพ่อเจริญนะครับ สวยคมชัดเลยนะครับเห็นเส้นวิ่งเลยนะครับนะครับ ตัวหนังสือคมๆเลยนะครับนี่ครับเส้นวิ่งรอบเหรียญนะครับเต็มเหรียญนะครับ หมายเลข18ครับเป็น เหรียญหล่อจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับเนี่ยครับ โลหะผสมเก่าๆครับนี่ครับสภาพสวยครับ คราบเบ้าคราบ ดินนะครับ อยู่เต็มนะครับองค์นี้นะครับสวยนะครับไม่ได้ใช้เลยนะครับ หมายเลข19นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทิมนะครับ ปี17นะครับ เป็นเหรียญผูกพัดสีมาหลวงพ่อทิมปี17นะครับ จีวรคมๆนะครับ ใจขอรู้เพิ่มเติมได้นะครับ หมายเลข20นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะครับ เหรียญหลวงพ่อคงวัดสัมปะงาม2483นะครับเป็นเนื้อทองแดงครับสภาพใช้นะครับ เนื้อทองแดงสภาพใช้นะครับ 21นะครับ เป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับนี่ครับ สภาพสวยนะครับ มีรอยแต่งตะไบนะครับนี่ครับ เก่าๆนะครับอมเขียวอมแดงอมเหลืองนะครับนี่ครับ รอยแต่งตะไบเก่าๆนะครับ นี่22ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแผ่ววัดตโนดหลวงนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแผ่ววัดตโนดหลวงปี17นะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อแผ่วนะครับ วัดตโนดหลวงนะครับ หมายเลข23นะครับเป็นจอบหลวงพ่อเงินนะครับ เหรียญจอบหลวงพ่อเงินปี15นะครับนี่ครับ สภาพหิ้งนะครับ หมายเลข24นะครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเอมนะครับ หลวงพ่อเอมสุโขทัยนะครับ เป็นรูปหล่อโบราณนะครับ หลวงพ่อเอมนะครับ เก่าๆนะครับ หมายเลข25นะครับ เป็นเหรียญพัดยศหลวงปู่เทศนะครับ สายกรรมฐานนะครับเหรียญพัดยศหลวงปู่เทศวัดหินหมากเป้งนะครับ กระไหลทองนะครับ26นะครับเป็น เหรียญหล่อหลวงปู่แหวนนะครับเลี่ยมเก่านะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่แหวนนะครับเป็น ยืนนะครับยืนถือไม้เท้านะครับ27นะครับเป็นหลวงพ่อกลวยนะครับ เป็นพระผงน้ำมันหลวงพ่อกลวยนะครับ28ครับเป็นพระสันนะครับหลวงพ่อกลวยเหมือนกันครับ เป็นพระสันเนื้อดินนะครับลงกุหลวงพ่อกลวยนะครับนี่ครับ แห้งๆเลยนะครับ หมายเลข29ครับเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อทิมนะครับ หลังแผ่นจานนะครับ จานมือนะครับ หมายเลข30นะครับเป็นหลวงปู่โต๊ะเลี่ยมเก่านะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ชิมพีฝั่งตะกุดนะครับเป็นเนื้อผงใบลานนะครับ สนใจขอรูปเพิ่มเติมเลยนะครับ 0849037676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันครับมีร้านเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ารับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับคนค้นพระนะครับ สำหรับวันนี้ขอจบไปเท่านี้ก่อนครับ